มันต้องอยู่อย่างนี้ดิ ไม่งั้นมันไหลลง
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ อันนี้คือ
น้ำอะไร
อันนี้คือขนไม้
น้ำฝักบัวโอ้น้ำฝักบัวไหล
น้ำก๊อก
ทีนี้อาบน้ำฝักบัวด้วยนะ
มันอยู่แถบเดียวกันอยู่แถบเดียว
นี่นะคะก็ เอาจากตรงนี้นะคะ
ฮัลโหลว่าไงครับ ครับ
ใครจะหล่นแล้วเนี่ย ของใครเนี่ย พี่แอนใช่ไหม
ก็แล้วเมื่อเช้านี้ลุงก็ขอ หน้าร้าน เนี่ยร้าน ที่เขาขายของหน่อย ทำไมมัน ก็ลุงก็ขอไป
นี่ก็ยืนแถวต่อกันนะคะ เก็บไม้นะคะ เพราะว่าไม้มันหนักแล้วก็ยาวค่ะ
ก็ หน้าร้านหน้าร้านข้างๆเรา
ค่อยๆนะคะ เพราะว่ามันมีตะปูด้วยค่ะ
เยอะอยู่ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ โอ้โอ้โอ้ล้มล้มล้มของใครเนี่ย
ไหนอะ ไหนอ่ะ อ๋อของพี่เหรอ พี่เขาได้ไหม
สวัสดีนะคะทั้งสิบสองท่านนะคะดันดันดันค่ะห้าสิบสามแล้วนะคะดันดันให้ได้ร้อยนะคะ ตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ช่วยกันดันดันนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ
บอกแล้วบอกแล้ว
ทุกท่านนะคะถ้าเป็นยังไงอย่าลืม
ครับครับ
ติดตามที่ลาวัน Channel ด้วยนะคะช่องใหม่นะคะ
พัดไทม์ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะ คะ ตั้งแต่ แก่เท่ามาเรา
ค่ะ
แก่เท่ามาเรา
โอเคค่ะขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
หยุด หยุดการโทร การเล่นไว้จ้า
แอนเอากล้วยสุกเข้าบ้านสักหวีโอเคได้ค่ะ มีค่ะกล้วยสุกมีนะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูรถนะคะเดี๋ยวแอนจะถามว่าลงนะ จะไป
ให้ช่างตั้มเขาจัดการ แต่ว่าวันนี้ลุงพลรื้อให้ก่อน เพราะว่า
นี่นะคะไปดูข้างหน้าค่ะ ผ่านกล้องหน่อยนะคะ
ก็จะมีเวลา
เมียดองนั้นมันแล้วแล้ว
แล้วผม
กินทรายกันเจ้า
เออนั่นแหละ
จากนี้ไปหาเจ้านึง
ผมว่าจะคุยแล้วอยู่
นี่ไปหาเจ้านึง
เอาไม้ตีนี่เอาเล็กไปตีนี่
ย่านล้มนะ โอ้พี่น้องพี่น้องตายแล้ว
ใส่ไฟแล้ว
ตีลงมันบรุษ
โอ้ผมมีถุง
โจ้เอาไปโจ้ ปาดมือ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เสียงดังค่ะปิดไม่ทันเนาะ ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ตกใจ
มีอะไรพี่อ๋อ คือมานั่ง
พี่ชนกนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับคุณพี่ชนกยังไม่ได้ผ่าตัดมือ เลื่อนไปเกือบเดือนเดือนหน้าค่ะ ครับ บอกลุงให้สวมหมวกผมหมวกด้วยนะครับคุณโลนะครับเห็นคนนี้แล้วเกลียดจริงๆ พี่อ๋อแจ้งนะครับผม
ตอนนี้ลุงลุงก็ดูบริเวณข้างหลังนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มนะ
บริเวณข้างหลังอยู่นะครับ
กล้องสมอง
ก็
ครับผมก็ไป
ก็ดูสำรวจด้านหลังนะว่าต้องต่อเติมอะไรเพิ่มนะครับผม
ต้องเดินไปข้างหลัง
เอ่อ
มีร่มไม้
ครับประมาณนั้นครับ นะฮะอ๋อลุง
ไปดูทางนะคะทาง ทางมันถล่มเนาะน้ำมันช็อก
อะไร ลุงวางกับดัก วางกับดัก บีออส ตกหลุมไปครั้งนึงอ่ะผมเดินตกหลุมมันอ่ะ ลุงเอาอีก ห้องน้ำมันคือเดินตกหลุม
ตะแรง
ลุงวางกับดักอีก
เอาตะแกรงครับตะแกรง
ตะแรงตะแรง
แสลงแสลง
ผมได้ยินเป็นตะแกรงครับ ไป
เอาตามกันไปปานหมดมาที่นี่
อ่าขอแรงลุงบอกว่าขอแรงไปเลยค่ะ
ตามเราก็ตามเดี๋ยวติดแดง
เดี๋ยวติดเหลือง
เดี๋ยวติดแดงพี่ต้นไปเปลี่ยนกางเกงเลย เดี๋ยวติดแดงกันหมดเลยเนี่ย
ไปกันหมดแล้วนะคะ ลุมเลยค่ะ
อ้อมเลยค่ะ เอาเอาซิ่งซิ่งซิ่งในก็ซิ่ง
อะไรอะไรคุณ
ไปตามกล้องเขาเด้อ
สวัสดีนะคะทั้งสิบท่านนะคะนี่นะคะ
นั่งไงผมว่าแล้ว ก็แอบอยู่แบบนี้
เอาละพี่
โอ้สุ
หลบค่ะ
ปานเบิ้งปานเบิ้งไอ้อย่างได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเราทำไม่ได้กับตันนี่แย่เลยนะฮะ
มาเปลี่ยนเวรมาครับ
ได้ไหม
อ่ะโอเค ผมฝากต่อแป๊บนึงนะ
ได้
ขนาดนี้นะครับ